สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยออมสินนะครับเนาะก็เป็นแนวทางหวยออมสินเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆของเรามาแค่ วิ่งเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะมาแค่วิ่งเจ็ดนะครับตัวเน้นตัวจอของผมก็เน้นไปที่สี่สองนะครับก็ออกสี่หนึ่งนะครับในงวดที่แล้วออกห้าสี่หนึ่งสองเจ็ดนะครับผมส่วนหลักสองเนี่ยผมก็เน้นสามสองสี่สองนะครับก็ได้แค่เสียวนะครับเน้นสี่สองออกสี่หนึ่งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับแนวทางออมสินเนี่ย ในต้นเดือนเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วเขาก็ออกตัวนี้นะครับออกตัวเดียวน่าจะเป็นสี่ สี่ห้าหนึ่งหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนาะพอมาต้นเดือนนี้นะครับต้นเดือนกรกฎาคมก็ห้าสี่หนึ่งนะครับเออก็แปลกนะครับพี่ๆเนาะ ก็อย่างที่บอกครับแนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับในงวดนี้นะครับพี่ๆก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะก่อนเข้าไปขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทาง นะครับแนวทางออมสินนะครับพี่ๆอืมแนวทางออมสินในงวดนี้เลขตารางนะครับผมให้ไปที่เลข หนึ่ง นะครับเลขหนึ่งนะครับพี่ๆแล้วก็ แล้วก็นะครับเลขศูนย์ เลขสาม เลขเจ็ด เลขเก้านะครับสามเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์นะครับเลขตาราง สลับแนวทางหวยออมสินนะครับ ส่วนนะครับผม ตัวประกบคู่นะครับของผมก็จะมีนะครับตัวเด่นในงวดนี้ ตัวเด่นในงวดนี้ผมได้ ผมได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่ๆตัวประกบคู่ก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเก้านะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับเม็ดเดียว นี่เลยนะครับ ตารางนะครับพี่ๆเลขตารางก็จะเป็นในที่หนึ่งกับเจ็ดเนาะนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับพี่อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะนะครับตัวเด่นอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีอย่างสามเก้า เก้าศูนย์นะครับประมาณนี้หรือว่าสามศูนย์นะครับ ตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเจาะของผมก็จะมีนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้านะครับแล้วก็ แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามนะครับ เนาะ หนึ่งสามหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดนะครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งสายลูด วิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่เลขเจ็ดนะครับสายลูดผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เลย สามตัวของเรานะครับสามตัวของเรา สามตัวของเรานะครับผม ให้ไปที่สามหนึ่งเจ็ดนะครับ สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็ เจ็ด หนึ่งเก้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทาง หวยออมสินนะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบก็ ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับเนาะ นี่เลยนะครับก่อนออกไปนะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมแนวทางผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าแนวทางผมก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขเขาจะออกตัวไหนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็รอลุ้นกันเนาะทั้งหวยออมสินแล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ